รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
จังหวัดอุทัยธานีการไฟฟ้าเร่งซ่อมแซมระบบไฟฟ้าในโรงเรียนหลังถูกน้ำท่วม
สวัสดีครับผมธนกิจนวอินทร์ผู้อำนวยการฝ่ายวิศวกรรมและบริการจากน้ำท่วม
ผู้อำนวยการฝ่ายวิศวกรรมและบริการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นครัวเรือนก็ดีนะครับสถานศึกษา
เขต 3 ภาคเหนือจังหวัดลพบุรีลงพื้นที่ตรวจการให้บริการของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค จังหวัดอุทัยธานีในการระดมช่างไฟฟ้า เข้าดำเนินการตรวจสอบและซ่อมแซมระบบจำหน่ายไฟฟ้า ภายในอาคารเรียนทั้งหมด เพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่มีกระแสไฟรั่วไหลออกมาเพื่อความปลอดภัยสูงสุด ที่จังหวัดอุทัยธานีนายธนกิจน่วมอิน ผู้อำนวยการฝ่ายวิศวกรรมและบริการ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 3 ภาคเหนือจังหวัดลพบุรี กล่าวว่าจากการสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานี ที่ผ่านมาส่งผลกระทบต่อบ้านเรือนประชาชน รวมถึงสถานศึกษาจำนวนหลายแห่ง และแม้ว่าระดับน้ำจะลดลงเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว แต่สิ่งที่น่ากังวลที่สุดคือความปลอดภัยของระบบไฟฟ้าตามบ้านเรือนของประชาชน โดยเฉพาะภายในอาคารเรียนของโรงเรียนต่างๆ ที่ถูกน้ำท่วมสูง ซึ่งอาจเกิดความชื้นสะสม หรืออุปกรณ์ชำรุดเสียหาย ก่อให้เกิดอันตรายที่มองไม่เห็นได้ ทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจึงมีความห่วงใยและเพื่อเป็นการป้องกันและบรรเทาความเสี่ยงดังกล่าวของนักเรียนและคณะคุณครู จึงมอบหมายให้นายสมเชิง ลีลือเดชผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดอุทัยธานี ระดมนายช่างและช่างไฟฟ้าของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดอุทัยธานี เข้าดำเนินการตรวจสอบและซ่อมแซม ระบบจำหน่ายไฟฟ้า เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ รวมถึงตู้น้ำดื่มภายในอาคารเรียนทั้งหมด เพื่อให้มั่นใจว่าจะไม่มีกระแสไฟฟ้ารั่วไหล และระบบตัดไฟยังคงทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและสมบูรณ์ ก่อนการเปิดเรียนของนักเรียน ซึ่งจะเปิดเรียนเต็มรูปแบบในวันจันทร์ที่ 1 ธันวาคม ซึ่งจากการลงพื้นที่ตรวจสอบพบว่าการดำเนินการในครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ซึ่งนางสาวอาภรณ์เพิ่มผล รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัด อุโปสถาราม และคณะครูและบุคลากรโรงเรียน ได้แสดงความขอบคุณต่อการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นอย่างยิ่ง ในการสนับสนุนการดำเนินการซ่อมแซมระบบไฟฟ้าให้กับทางโรงเรียน พร้อมยังได้สั่งการให้ดำเนินการช่วยเหลือชาวบ้าน หากได้รับการร้องขอให้ช่วยเหลือในการตรวจสอบระบบไฟฟ้า เพื่อความปลอดภัย และหากประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน
ครับสวัสดีครับผมธนกิจนวอินทร์ผู้อำนวยการฝ่ายวิศวกรรมและบริการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต3ภาคเหนือจังหวัดลพบุรี
และความเสียหายของระบบไฟฟ้าสามารถโทรแจ้งได้ที่หมายเลข 1129 การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในพื้นที่ของ
PEA Call Center ได้อีกด้วย
โรงเรียนอุโปสถสถารามนะครับหรือที่ชาวบ้านเรียกกัน